งานแสดงมา 12 ปีอะเป็นยังไงบ้างพี่เอ
เฮ้อตื่นเต้น <laughs> ก็ตื่นเต้นครับแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยอ่ะเพราะว่าอยู่กับเบื้องหลังหมดเลยคือ เรื่องล่าสุดที่เล่นก็คือ Club Friday The Series ซีซั่น1ซึ่งทำเองแต่ว่าตอนนั้นน่ะมันจะเป็นเรื่องสั้นๆนะครับ1 EP อย่างเงี้ยแล้วเราก็เล่น เรื่องนั้นเป็นเรื่องสุดท้ายจนถึงวันนี้ก็น่าจะ ประมาณ 11-12 ปีได้
ตัดสินใจยังไงพี่เอถึงตัดสินใจคืนกลับมาข้างหน้าอีกครั้งจากไปอยู่ข้างหลังมานาน
<laughs> ก็ ถ้าจริงๆถามว่าคิดถึงไหมก็คิดถึงนะครับแต่เพียงแต่ว่ามันเป็นความคิดถึงที่เรา อยู่ติดขอบตลอดเลยอ่ะ เราโค้ชน้องๆนักแสดงโค้ชนักแสดงอะไรเงี้ยแต่ว่าเราอยู่ในฐานะเบื้องหลังนะครับแล้วก็พอโปรเจกต์ Pit Babe เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ความหวังของบริษัทเหมือนกันนะ <laughs> คือด้วยความที่ พอ Change ลุกขึ้นมาทำ Change Original ครับแล้วก็เรื่องนี้มันเป็น Boy Love Series เรื่องแรกแล้วเราก็เตรียมตัวกันมาค่อนข้างนานมากอย่างที่คุยกันไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็พอทำปั๊บเราก็จะอยู่กับ character อยู่กับเรื่อง จนแบบ casting เจอน้องๆทั้ง12คนเราก็แบบโค้ชอยู่กับเขาตลอดเวลา เวิร์กช็อปก็เวิร์กช็อปไปเรื่อยๆครับจนสุดท้ายโค้งสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นแบบว่า เอ๊ะแล้วโทนี่ซึ่งมันเป็นแบบ มันก็เป็นตัวละครที่สำคัญมากตัวหนึ่งแล้ว ก็พยายามหาแล้วแหละแต่ก็ เพลินแก่ได้ที่พอดี ก็เลยคิดว่า <laughs> ก็เล่นดีกว่า <laughs> เล่นก็ได้
กว่าที่จะมาลงตัวเป็นตัวเองเนี่ย cast มองคนอื่นไว้เยอะหลายคนไหมคะก่อนจะ
จริงๆมองไว้เยอะนะครับแต่ว่าด้วยความที่ข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนะครับด้วยความที่ มันเป็นโปรเจกต์ค่อนข้างเร่งด่วนแล้วก็นักแสดงส่วนใหญ่ก็จะมีคิวเนาะอะไรอย่างเงี้ยครับพี่อะคิวว่างเขาก็เลยเลือกพี่
เคาะสนิมเยอะไหมคะพี่เอสกลับมาในรอบ11 ปีต้องเคาะสนิมเยอะไหมหรือว่าก็ได้อยู่
ลุ้นอยู่แล้วกัน แต่อย่างที่บอกแหละครับก็ มันไม่ได้ห่าง เพียงแต่ว่าเราไม่เคยออกมาแบบ acting เองอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นนะเพราะพี่ก็ เราก็เป็นนักแสดงที่โตมากับในเจนยุคนั้นพี่ว่าไทยการแสดงของโลกการแสดงมันเปลี่ยนไป ก็ยังลุ้นกับตัวเองอยู่เหมือนกันว่า <laughs> ไทยการเล่นของเรามันจะเป็นวันนี้เหมือนเวลาเราโค้ชเขาหรือเปล่า เพราะบางอย่างมันก็ซึมเนาะมันฝังอ่ะก็ต้องเวิร์กช็อปครับเดี๋ยวกำลังจะเข้าสู่เวิร์กช็อป
การที่ต้องมาเล่นกับน้องๆอย่างเงี้ยค่ะพี่เอสมันแบบจุดไฟหรือปลุกไฟอะไรในตัวเราไหมคะพี่เอสเพราะน้องเขาใหม่มากในขณะที่เราก็คือแบบรุ่นหนึ่งคือฝีมือการแสดง
เออเก่าเก่ามากอะไรเงี้ย
อะไรนะเราเก่ามาก
เออเก่าเก่ามากเออ
<laughs> ใช่ใช่เราเก่ามาก
เราเก่ามาก
คือ เล่นกับนักแสดงใหม่จริงๆมันก็เป็นข้อดีนะแต่ว่าจริงๆแล้วไอ้น้องๆทั้ง12คนเนี้ยครับเขาเป็นนักแสดงที่ เราเห็นเขาตั้งแต่ day one เลยอะแล้วเราอยู่กับเขาเราฝึกกับเขาเราโค้ชกับเขาจนเหมือนกับเราก็ได้ซ้อมไปในตัวครับเพียงแต่ว่าเราไม่ได้แบบ act ว่าเป็นโทนี่ตั้งแต่ต้นเพราะตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้ตัดสินใจครับ
บรรยากาศความเป็น boy love ด้วยอะค่ะเป็นแนวแบบเนี้ยตัวพี่เองต้อง ทำอะไรกับตัวเองเยอะไหมเพราะละครแต่ก่อนที่ผ่านมาเราก็ไม่แนวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือถ้าในบทบาทของนักแสดงเนาะ บทโทนี่เนี่ยมันไม่ได้แบบ จิ้นหรือว่ามีคู่หรือมีความสัมพันธ์ในรูปแบบนั้นแบบ boy เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันโทนี่มันเป็น big boss ใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังของทุกอย่างแล้วเบื้องหลังของเขาอ่ะถ้าได้ติดตามหรือ ถ้าคนที่ยังไม่ได้อ่าน ก็ จะคาดไม่ถึงว่ามันเกิดเรื่องอะไรบ้างแล้วว่าความสัมพันธ์ของตัวละครโทนี่กับทั้งเด็กๆทั้ง12คนมันแบบมันซับซ้อนจริงๆนะฮะแล้วก็สุดท้ายก็ เอาเรื่องอยู่
บทนี้มันมีความลึกขนาดไหนพี่เอสำหรับตัวโทนี่เอง
จริงๆเราตีความมันไม่ได้มีความลึกหรือซับซ้อนมากนะครับแต่ว่าด้วยความที่ character ของเขาอะครับจริงๆก็เหมือนกับ เจ้าของธุรกิจ ภาพลักษณ์ภายนอกก็ ใจบุญ แต่เบื้องลึกมันก็มีความสีเทาและดำมืด ครับ
คือเป็นตัวละครที่มีความเป็นมนุษย์
ก็จริงๆก็พี่ว่าโทนี่ก็เป็นตัวละครหนึ่งที่มันก็เป็นคนปกติในยุคปัจจุบันนะครับพี่ว่าจริงๆทุกครั้งเวลาที่เชนทำอะครับ ตัวละครมันเป็นสีเทาอยู่แล้วมันไม่มีขาวสุดดำสุดหรอกมันจะเจอกันตรงกลางเพียงแต่ว่าโทนี่เนี่ย หน้าอย่างหลังอีกอย่างแล้วก็สิ่งที่เขาแบบเวลาเขาออกมาแต่ละในแต่ละซีนแต่ละซีนนะพี่ว่าสิ่งที่ท้าทายพี่คือมันต้องเป็น big boss จริงๆ bossy
พอได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมันเริ่มติดใจไหมคะหรือรู้สึกว่าเออฉันควรจะเล่นตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าพี่เอาตัวรอดได้ในเรื่องนี้ <laughs> แล้วค่อยว่ากัน
แสดงว่าเรื่องนี้คือพี่เอสแบกหลายอย่างเลยเป็นทั้งผู้จัดเป็นทั้งผู้จัดด้วยดูเด็กๆด้วยดูบทด้วยไหมคะมาเล่นเองอีก
เออก็แปลกจ้ะ เป็น project manager แล้วมาเล่นเองอะไรเงี้ย
มันจะเหนื่อย
จริงๆจริงๆนั่นก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งเพราะว่า ก็คงต้องไปกองถ่ายทุกวันอยู่แล้ว เพราะ <laughs> ฉะนั้นการที่เข้าไปแบบ สวมหมวกอีกใบหนึ่งในการเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็น่าจะสะดวกดี
ถามไปล่วงหน้าค่ะว่านอกจากละครของพี่เอสแล้วจะมีโอกาสได้เห็นพี่เอสกลับไปโลดแล่นในฐานะนักแสดง
เออ
ที่อื่นอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะหรือว่า
ถ้ามีโอกาสก็ดีนะครับหมายถึงว่าในมุมของนักแสดงอ่ะเราก็คงอยากทำงานร่วมกับผู้กำกับหลายๆคนทีมงานหลายๆทีมอยู่แล้วแหละแต่เพียงแต่ว่ามันก็ยังมีบวกใบหลักที่เราต้องทำงานเนาะมันก็อาจจะยากนิดนึงเรื่องของเวลาแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องนี้เราทำเองคือมันต้องไปอยู่แล้วอ่ะพอไปอยู่แล้วมันก็เลยแบบอาจจะ
แล้วจริงๆมีคนจีบมาเยอะไหมคะหรือว่าเขารู้สึกว่าเอ้ยพี่เอสไม่น่าจะรับละครแล้วหรือเปล่า
สะดวกขึ้น อ๋อ ไม่เคยมีใครชวนพี่เล่นละครเลย
อาต่อไปทุกคนประกาศเปิดรับเลยไหมฮะ
อะไรนะฮะ
ประกาศเปิดรับเลยว่าต่อไปถ้ามีละครบทดีๆเสนอมาพี่เอสได้
อย่าพึ่งเลย <laughs> งานพี่ทำไม่ค่อยทันอยู่
เพราะว่าจริงๆแล้วคือเรามีหน้าที่ที่เราต้องแบบแบกรับผิดชอบอยู่ใช่ไหม
ครับ ใช่ใช่ครับก็มันมีหมวกหลายใบนะครับอยู่ตึกก็บริหารบริษัท ในมุมออกกองก็เหมือนกับเราเป็น Executive Produce อะไรอย่างเงี้ยครับมันเลยมีหลายอย่างที่ต้องทำเนาะ
พอได้กลับมาในวันนี้แล้วได้เป็นนักแสดงอีกครั้งหนึ่งมันรู้สึกยังไงมันเกิดไหมพี่เอสเพราะเคยยุติพี่เอสเป็นภาพหลุดไปแล้วเป็นเบื้องหลังไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี่พี่ก็เขินอยู่ <laughs> ก็เก็บอาการอยู่ครับ
ก็ เรื่องนี้หลายคนก็คาดหวัง
การกดดันไหมพี่
Pit Babe หลายคนก็แฟนนิยายก็เยอะมากหลายคนก็คาดหวังด้วยตัวเรามาเล่นอีกในรอบ
ครับ คาดหวัง
12 ปี อยากบอกอะไรผู้ชมคะ
พี่ ยังไงก็ต้องคาดหวัง เพราะว่าเราทุ่มกันเต็มที่มากทั้งบริษัทอะครับทีมงานทุกๆคนนะครับ ถามว่าคาดหวังไหมมันต้องคาดหวังอยู่แล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายความคาดหวังอ่ะมันจะตอบกลับมาในรูปแบบของความทุ่มเทที่เราตั้งใจทำงานกันเต็มที่มากๆก็ต้องขอบคุณทั้งทีมงานเบื้องหลังด้วยรวมไปถึง น้องๆนักแสดงเพราะว่า นักแสดงทั้ง12คนก็เรียกว่าใช้คำว่าใหม่หมดก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะเคยผ่านงานมาบ้างแต่ว่า มันเป็นแค่งานแบบผิวๆเล็กๆน้อยๆนะครับแต่เรื่องนี้เขาจะต้องรับบทบาท ที่เรียกว่าแบบเต็ม ต้องมีความเป็นมืออาชีพในความเป็นนักแสดงเพราะว่าตอนที่ทำบททั้ง12คนเป็น12นักแสดงนำเลยทุกคนมีเส้นเรื่องของตัวเองแล้วก็บทเรื่องนี้สนุกมากๆจริงๆจริงๆมันสนุกตั้งแต่ตอนนิยายแล้วล่ะแล้วพอมาทำเป็นบทนะครับมันก็ทำให้เราเห็นตัวละคร character ชัดมาก ก็ต้องขอบคุณเจ้าของนิยายจริงๆที่เขียนไว้สนุกจริงๆถ้ามันไม่สนุกขนาดนั้นน่ะ พี่ว่าตอนนี้มันไม่เกือบ900ล้านครั้งแล้วอะที่คนคลิกเข้าไปดูอะไรอย่างเงี้ยครับ ขอบคุณครับ
เรียกแค่นี้